หมายถึงว่ามัน
อาทิตย์หน้าจะไปฮันนีมูนอยู่
มันบำรุงไง
อ๋อ
เออ มาที่คุณบุ๋มปนัดดาดีกว่าพูดถึงฮันนีมูนแล้วด้วยความที่เธอเพิ่งกลับจากฮันนีมูนคนก็เลยทักว่าแบบเฮ้ยอวบขึ้น
ครับ อืม
แบบท้องหรือเปล่า
อ๋อ
อืม
โอเคฮะ
เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ไม่ห่วงสวยอีกทั้งยังสามารถปรับ character ได้ทุกบทบาทตั้งแต่บทคุณหญิงคุณนายหรือแม้กระทั่งบทแม่ค้าส้มตำนางงามรุ่นเดอะบุ๋มปนัดดาก็สามารถเล่นได้ในอย่างเช่นนะคะในละครสาวน้อยร้อยล้านที่เธอพร้อมลุยเต็มที่กับบทแม่ค้าส้มตำโดยเฉพาะเรื่องกินส้มตำนั้นเนี่ยเป็นของโปรดของเธอเลยละค่ะคุยเรื่องผลงานไปแล้วก็มาเรื่องชีวิตส่วนตัวกันบ้าง
นะฮะหลังจากที่น้องหญิงเล่าไปแล้วนะครับว่าเธอเองเนี่ยกับสามีหนุ่มล่ำอย่างคุณเอกเอกรินเนี่ยไปฮันนีมูนกันที่สวิตเซอร์แลนด์หลายคนก็เลยบอกเอ๊ะไปสวิตเซอร์แลนด์ครั้งนี้นี่จะมีน้องกลับมาด้วยหรือเปล่าเพราะดูจากรูปร่างครั้งล่าสุดที่เจอกันแล้วเนี่ยนะครับเหมือนจะโอกาสท้องมีอ่ะนะฮะดูแบบล่ำๆหน่อยนะฮะ
อืม
คนถามเยอะมากว่าท้องท้องแล้วเหรอเออเรียนเรียนอย่างนี้ค่ะ วันที่ไปแถลงข่าว อันนั้นที่ที่กองปราบ อันนั้นเนี่ยชุดมันเป็นชุดจ้ำตรงนี้แล้วมันก็พอง แล้วผลปรากฏว่าพอมันพองปุ๊บดิฉันก็ขากลับคือไปสวิสมา สิบสอง วันก็กินแต่ชีสด้วยไง เพราะว่าเราทำรายการทีวีด้วย พอทำรายการทีวีแต่ละที่เขาก็เลี้ยงของดี พอเลี้ยงของดีของเขาของสวิสก็คือชีส เออาก็ต้มชีสให้เรากิน ก็ชีสฟองดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่กินก็ไม่ได้เพราะมันต้องออกรายการทีวีไงคะช่วงนั้นก็จะบวมขึ้นมาหน่อย ตอนนี้ก็ลงมาแล้ว เพราะรู้ว่าต้องเล่นละครถามมากกว่า เพราะว่าถามว่าถ้าเกิดเป็นนางเอกคนอื่น เป็นใครคนอื่นเนี่ยดาราคนอื่นเขาคงเครียดนะเนาะ แต่บังเอิญเราพวกมีลูกแล้วค่ะ <laughs> ดังนั้นจะมีคนก็ไม่มีปัญหาค่ะ แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้รับงานละครได้สามเรื่อง สามีขำค่ะ อยากให้มีจริงมากกว่าค่ะ จนเขาบอกว่าเขาอยากจะเสกลูกกอกเขาท้องมากกว่าค่ะ อยากท้อง อยากท้อง แต่รอแต่รอแต่รอรอฝ่ายสามีแข็งแรงก่อนค่ะ <laughs> เขายังเขายังบอกเลยว่าปีหน้าไม่ต้องไปฉีดสเต็มเซลล์แล้วนะ แข็งแรงเกินไปแล้ว ถ้าเกินปีหน้าก็ไม่มีละ เพราะว่าอายุพี่ก็เริ่มเยอะ แล้วก็พี่เองก็ชอบงานมากกว่า ก็พับโครงการมีลูกไปเลยจับสามีทำหมันค่ะ ค่ะ อันดามันบอกว่าถ้าแบ่งมรดกไม่อยากมีแล้วค่ะ อันดามันชัดเจนมากค่ะค่ะ ได้เนาะ
และที่เห็นสวยเด้งเต่งตึงแบบนี้เพราะว่าเพิ่งจะไปฉีดสเต็มเซลล์มา เก้า เข็มยอมเจ็บหนักค่ะ
โอ้โห
ฉีดทั่วตัวขนาดนี้เพราะว่าจะได้แข็งแรงแล้วก็สวยงามของร่างกายค่ะ
อืม
ฉีดสเต็มเซลล์มาเป็นไงบ้างคราวนี้ก็ฉีด ฉีดทั้งตัวก็เก้าเข็ม เก้าเข็มที่สะโพกแล้วก็มีทั้งหน้าคอมือหลังมือแล้วก็จะมีต้นคอพรุนทั้งตัวค่ะปีนี้ ฉีดเพื่อความแข็งแรงของร่างกายอยากจะเป็นหมี่เสียสองมันก็ต้องเก็บตั้งแต่ตอนนี้ไว้ใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าเกิดแก่ๆแล้วพยายามดึงกลับมันคงไม่ไหวแล้วก็พี่ไม่ได้ฉีดโบท็อกมาเป็นปีละ
อื้อหือ ยอมจริงๆนะคะคนนี้
มันจะทำให้อวบขึ้นด้วยถูกป่ะเพราะมันเปล่งปลั่งมันเหมือนกลับมาเป็นเด็กใหม่อะไรเงี้ยคุณ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่เคยฉีด
คุณลองแพงไหมน่าจะแพงอยู่นะไอ้สเต็มเซลล์เนี่ย
น่าจะแพงอ่ะอืมเนอะ
อืม
ต้องถามคุณบุ๋มดู
นี่ถ้าเกิดมีคนมาจ้างคุณบอกอ่ะฉีดฟรีเลยเอาป่ะ
โอ้ ยจะเหลือเหรอ บอกเลยค่ะยินดีค่ะเออ
<laughs> นี่นะครับผมบอกให้เลยว่าสเต็มเซลล์ต้องมาจ้างเธอเพราะคุณจะได้เห็นความแตกต่างจะเหี่ยวๆอย่างนี้นะฮะพอฉีดปุ๊บจะตึงเป๊ะ
โอ้โหขอบพระคุณมากยอมค่ะถ้านาทีนี้ยอมนะคะ
อ่ะ